โอ้โห ฟิลได้เลย ฟิลได้เลย สอง กี่กระป๋องวะ สามกระป๋อง กระป๋องที่สี่ได้ฟิลแล้ว ได้ฟิลแล้วมึง
เออ เปิดเพลงได้นะ
ไม่ เปิดเพลงได้ มีคนรอบข้างคงมองเราตายห่าเลย แค่เสียงเราพูดเจ้าเจ้าเจ้าเหมือนนกกระติ๊กกระติ๊กไง
จุ๊บจ๊ะ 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 จุ๊บจ๊ะ
คุณอะเอาคลิปเมื่อกี้อะก็พอแล้ว ถ่าย
ก็เยอะเกิน ถ้าเราไม่ใส่ซ้ำ
เยอะเกิน
ใส่ซ้ำเนี่ยเราไม่ต้องถ่ายแล้วนี่ แต่ถ้าเราไม่ใส่ซ้ำอะก็ถ่ายอีก
ไม่
ใช่ไหม
ถ้าคลิปเราสวยงามแล้วเนี่ย เราเอาแค่น้อยๆ
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวนี้กู สามกระป๋อง สามกระป๋องกู เข้าที่เลือก เข้าที่ละ เข้าที่เข้าทางละ นู่น นู่น เขามองมูเวใส่เวใส่นะ มันชี้อะ มันชี้เหรอ มันสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ มันสูบบุหรี่
หนึ่ง สอง สาม ดื่มในบ้านไม่อร่อย ต้องเท่ากับข้างนอก
มันพูดภาษาเกาหลี ลองพยายาม
ขนาด
ไทยใบบอก พอพูดภาษาเกาหลีมันเดินดีเห็นไหม ไทยใบบอก คนมันแต่งตัวคงจะเหมือนฟิลเรา
คิด
แต่เขาไม่คิดเลย
ไอ้ที่จีแม่ให้กว่าคนแพ้
นะ
เลยไปบุ น้องมาเต้น เต้นฟิลแล้ว ไม่เอาแล้วไหม
บัตรมันออกแล้ว อันนี้ร้านไม่เกาะ ไม่เกาะมีไว้ให้ลูกคุณอันนึงแล้วก็ ตอนเราเที่ยวฤดูร้อนซื้อมา
มาคลิปก็อย่างแล้วพอรู้ ชอบคนไหนกดไลค์ ชอบคนไหนกดแชร์เลยนะคะ คนนี้ สองคนนี้ คนไหน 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 คนนี้ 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 คนเด็กก็อย่า เด็กก็อย่า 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 เด็กก็อย่า
เมื่อ